การใช้ความเชื่อในการรวมจิตรวมใจของคนในอยุธยา หลังสงครามยุทธหัตถี ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ คือพระขุนแผน ประมาณ 1-2 ปีก่อน เราก็เคยนำเสนอเรื่องตำนานวีรบุรุษในความเชื่อสมัยโบราณ ซึ่งก็คือขุนแผน ก่อนที่ชื่อนี้จะถูกนำมารจนาเป็นวรรณกรรมหลายยุคมาจนถึงปัจจุบัน ตัดกลับมาที่พระขุนแผนเองค่ะ ก็ได้มีบทบาทหลากหลาย ไม่ได้ต่างจากวรรณกรรมเลย แต่วันนี้เราไม่ได้มาลงเจาะลึกเรื่องขุนแผน หรือพระขุนแผนทุกรุ่นค่ะ แต่เราจะเน้นหนักไปทางพระขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคล ที่มีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังสงครามยุทธหัตถี และที่สำคัญค่ะ พระองค์นี้มีหลายสี สวยสดงดงาม ที่ในปัจจุบันยังไม่สามารถทำสีให้สดได้ขนาดนั้น และทำให้สีติดทนและสีสวยแบบนี้ได้ แม้จะผ่านระยะเวลามาเป็นร้อยๆปีแล้วก็ตาม ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าคนในยุคนั้นเนี่ยเขาทำได้ยังไง ปกติแอดมินจะเคยฟังแต่ประวัติศาสตร์ทั่วโลกที่มักจะมีนักโบราณคดีมาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆ เรื่องบางอย่างที่คนในยุคโบราณทำได้ แต่คนยุคนี้ทำไม่ได้ วันนี้แอดมินก็ได้พบกับเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องในประเทศไทยค่ะ นั่นก็คือพระขุนแผนเคลือบที่มีขั้นตอนกรรมวิธีทำอย่างไร ให้สีขึ้นรูปสด และยังคงสีสดสวยมาจนถึงปัจจุบันได้ แต่แอดมินขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าแอดมินไม่ได้เก่งเกี่ยวกับเรื่องของการดูพระเครื่อง หรือพระกรุสมัยโบราณมากนัก เพราะไม่ได้มาทางสายนี้โดยตรงค่ะ แต่จะขอนำเสนอข้อมูลที่มีการพูดถึงจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เกี่ยวกับวงการเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังผนวกกับมุมมองประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่มีต่อพุทธศาสนาในยุคฟื้นฟูรวมแผ่นดินอาณาจักรกรุงศรีอยุธยากลับมาเป็นปึกแผ่น โดยแอดมินจะขอจับต้นจนปลาย เริ่มเล่าจากในคำให้การชาวกรุงเก่าค่ะ ที่เล่าเรื่องหลังสงครามยุทธหัตถีไว้ประมาณว่า สมเด็จพระนเรศวรในช่วงแรก ท่านเข้าพระทัยว่าไม่นานหงสาจะต้องยกทัพมาอีกแน่ เพราะรอบนี้พระเจ้านันทบุเรงเสียศูนย์ เสียพระราชโอรส สมเด็จพระนเรศวรจึงไม่ทรงประมาทค่ะ ทรงให้ขยายพระนครให้กว้างออกไปกว่าเดิม และให้ทำค่ายคูประตูหอรบให้แน่นหนา บำรุงผู้คน ช้างม้าให้บริบูรณ์ แล้วจากนั้นพระองค์จึงให้สร้างพระพุทธปฏิมากร สูง 20 ศอกองค์หนึ่ง สำเร็จแล้วก็ทรงบริจาคพระราชทรัพย์ บำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระพุทธปฏิมากรนั้นเป็นอันมาก ถวายพระนามว่าพระติโลกนาถ ส่วนในคำให้การขุนหลวงหาวัดเล่าไว้ประมาณว่า พระนเรศจึงได้ตกแต่งบ้านเมือง แล้วได้ยกกำแพงก่อออกมาให้ถึงขอบริมน้ำทั้งรอบกรุง แล้วพระนเรศจึงสร้างพระองค์หนึ่ง จึงถวายนามเรียกพระบรมไตรโลกนาถ สมาธิหน้าตัก2 ศอก ทำด้วยทองเหลือง หล่ออยู่วัดเจ้าพะแนงเชิง แล้วจึงทำการฉลองเป็นหนักหนา ซึ่งตรงนี้ก็คือ part ของบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ระบุหลังสงครามยุทธหัตถีว่าทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ซึ่งก่อนหน้านี้ตลอดในรัชกาลของพระองค์ และรัชกาลของสมเด็จพระมหาธรรมราชา ที่พระองค์เริ่มเข้ามามีบทบาทตั้งแต่พระชนมายุ 16 พรรษานั้น น้อยมากค่ะ ที่พงศาวดารจะเขียนเกี่ยวกับการบำเพ็ญพระราชกุศลทางศาสนา ซึ่งตามหลักความเป็นจริง พระองค์ท่านน่าที่จะบำเพ็ญพระราชกุศลบ่อยนั่นล่ะค่ะ แต่บันทึกต่างๆแค่ไม่ได้ระบุไว้ เพราะจะไปลงลึกไปโฟกัสอยู่ที่สงครามซะมากกว่า และในช่วงหลังสงครามยุทธหัตถี ระหว่างการรวมแผ่นดินขยายพระราชอำนาจนั้น ก็มีตำนานเรื่องพระยอดขุนพลเคลือบ หรือพระยอดขุนพลสมเด็จพระนเรศวร แต่คนไทยส่วนใหญ่นิยมรู้จักกันในชื่อพระขุนแผน กรุวัดใหญ่ชัยมงคล ซึ่งในตำนานได้เล่าว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สร้างปฏิสังขรณ์เจดีย์ประธานวัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติยศของพระองค์ ที่ได้ชัยชนะแก่พระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดี โดยผู้ที่มีบทบาทในการสร้างครั้งนี้คือ 1. คณะสงฆ์สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ซึ่งท่านเป็นสมเด็จพระราชาคณะในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช 2. ช่างหลวงและไพร่พล 3. ช่างชาวจีน หลายคนคงจะสงสัยว่าสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วเป็นใครใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่าท่านเป็นพระอาจารย์ท่านหนึ่งของสมเด็จพระนเรศวร และเป็นคนขอให้สมเด็จพระนเรศวรไว้ชีวิตเหล่าทหาร เหล่าขุนศึกขุนพล ที่ตามเสด็จในสงครามยุทธหัตถีไม่ทันค่ะตัดกลับมาที่การสร้างพระมหาเจดีย์องค์ใหญ่ค่ะ ซึ่งก็ได้บรรจุของมีค่าและองค์พระตามคติความเชื่อเอาไว้ค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ พระขุนแผนเคลือบ3พิมพ์ ในเจดีย์รูปทรงระฆังคว่ำมีความสูงประมาณ 70 เมตร ที่สร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2135 ขุนแผนเคลือบทั้ง3พิมพ์นั้นสันนิษฐานกันว่าได้สารที่ใช้เคลือบมาจากเมืองจีน และได้เทคนิคของทางจีน ประกอบกับช่างหลวงสยามช่วยกันจัดสร้างขึ้น พระองค์นี้จึงเป็นการผสมผสานกันระหว่างสยามจีนในการจัดสร้าง โดยแบ่งออกเป็น3พิมพ์หลักๆได้แก่ 1. พิมพ์ใหญ่ฐานสูง ซึ่งตามความเชื่อเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ จัดสร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา 2. พิมพ์ใหญ่ฐานเตี้ย เป็นตัวแทนสมเด็จพระเอกาทศรถ จัดสร้างเพื่อเป็นพุทธบูชาเช่นกันค่ะ และ 3. พิมพ์เล็กแขนอ่อน ลักษณะพิมพ์จะต่างจาก2พิมพ์แรกนะคะ โดยสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระสุพรรณกัลยา จัดสร้างเพื่อเป็นพุทธบูชาเช่นกันค่ะแต่เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเพียงตำนานหนึ่งค่ะ ส่วนอีกตำนานเนี่ยก็ได้เล่าไว้ว่า สร้างตามความหมายดังนี้ค่ะ การสร้างขุนแผนชุดเคลือบนี้ จุดประสงค์นั้นเพื่อใช้เป็นพุทธบูชา ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่การสร้างหลายสีและชุดเคลือบ สร้างตามคติความเชื่อแบบราชวงศ์สุโขทัย นั่นคือ 1. องค์พระจะสร้างจำลองมาจากพระพุทธชินราช เมืองพิษณุโลก อันเป็นเมืองประสูติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ส่วนที่มีการเคลือบหลายสี เพื่อแสดงในเชิงสัญลักษณ์ตามคติความเชื่อเรื่อง พระพิชิตมารโมลี ศรีสันเพชรดายาน อันอยู่ในพงศาวดารตอนหนึ่ง ที่สมเด็จพระพนรัตน์ได้ขอชีวิตเหล่าขุนนางแม่ทัพทั้งปวง ที่ตามเสด็จไม่ทันว่าแต่เดี๋ยวต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าแอดมินจะขอเล่าแบบยาวๆ เพราะถ้าเล่าตกหล่น เนื้อเรื่องจะไม่สมบูรณ์และจะไม่อินค่ะ ซึ่งในพระราชพงศาวดารก็ได้เล่าไว้ประมาณว่า สมเด็จพระพนรัตน์กล่าวกับสมเด็จพระนเรศวรว่า มีชัยแก่ข้าศึกแล้ว เป็นไฉนข้าราชการทั้งปวง จึงต้องราชทัณฑ์เล่า สมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวจึงตรัสบอกว่านายทัพนายกองเหล่านี้อยู่ในขบวนทัพโยม มันกลัวข้าศึกมากกว่าโยม และให้แต่โยมสองคนพี่น้องฝ่าเข้าไปในท่ามกลางข้าศึกจนได้กระทำยุทธาถีกับมหาอุปราชา มีชัยชนะแล้วโยมจึงได้เห็นหน้ามัน นี่หากว่าบารมีของโยม หาไม่แผ่นดินจะเป็นของชาวหงสาวดีเสียแล้ว เพราะเหตุดังนี้โยมจึงให้ลงโทษพระอัยการศึกสมเด็จพระพนรัตน์เมื่อฟังดังนั้น จึงถวายพระพรกล่าวธรรมว่า อาตมาภาพพิเคราะห์ดู อันข้าราชการเหล่านี้จะไม่รักไม่กลัวพระราชสมภารเจ้านั้นหามิได้ และเหตุทั้งนี้จะให้พระเกียรติยศพระราชสมภารเจ้าเป็นมหัศจรรย์ เหมือนสมเด็จพระสันเพชรพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จเหนือปราชิตบัลลังก์ที่พระมหาโพธิ์ณเพลาสายันครั้งนั้นซึ่งมีเทพเจ้ามาเฝ้าพร้อมอยู่ทั้งหมื่นจักรวาล และพระยาวัสวัตมาร ยกพลเสนามารมาผจญครั้งนั้น ถ้าได้เทพยดาเจ้าเป็นบริวาร และมีชัยแก่มาร ก็หาสู้เป็นมหามหัศจรรย์ไม่ นี่เผอิญให้หมู่อมรอินทร์พรหมทั้งปวง หลบหนีไปสิ้น ยังแต่พระองค์เดียว อาจสามารถผจญพญามารกับพลเสนามารให้ปราชัยพ่ายแพ้ได้ จึงสมเด็จพระบรมโลกนาถเจ้าได้ทรงพระนามว่าพระพิชิตมารโมลีศรีสันเพชรดายาน เป็นมหัศจรรย์ตานิเรกทั่วอนันตะโลกธาตุเบื้องบนเบื้องต่ำ ก็เหมือนพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ครั้งนี้ ถ้าเสด็จพร้อมด้วยเสนานิกรโยธาทวยหารมาก และมีชัยแก่พระมหาอุปราชานั้น หาสู้เป็นมหัศจรรย์แผ่พระเกียรติยศปรากฏไปนานาประเทศธานีใหญ่น้อยทั้งปวงไม่พระราชสมภารอย่าทรงพระปริวิตกโทมนัสน้อยพระทัยเลย อันเหตุที่เป็นนี้เทพเจ้าทั้งปวงอันรักษาพระองค์จักสำแดงพระเกียรติยศดุจอาตมภาพถวายพระพรแท้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสได้ทรงฟังพระพนรัตน์ถวายวิสัชนากว้างขวางออกพระนามสมเด็จพระบรมโมลีโลกครั้งนั้นระลึกถึงพระคุณอันยิ่งก็ทรงพระปิติโสมนัสตื้นเต็มพระกมลราชหฤทัยปราโมทยกพระกรประนมเหนือพระอุตมังคสิโรธนมัสการออกพระโอษฐ์ว่าสาธุสาธุพระผู้เป็นเจ้าว่านี้ควรหนักหนาโอเคค่ะแอดมินก็เล่ามาซะยาวเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความครบเครื่องสมบูรณ์ของเรื่องราวที่ทรงคุณค่าค่ะซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าพระขุนแผนเคลือบที่มีหลายสีก็อาจจะเพราะสาเหตุที่ต้องการใช้เพื่อระลึกถึงพระพิชิตมารโมลีศรีสันเพชรดายานปางพิชิตมารแต่พระองค์เดียวเสมือนสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรถที่ทรงอาถรรพ์ผจญสงครามอยู่ท่ามกลางข้าศึกในสงครามยุทธหัตถีและสามารถคว้าชัยชนะมาได้ซึ่งเปรียบดังองศาที่เป็นผู้รุกรานนั้นเป็นหมู่มารพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่ฐานสูงและพิมพ์ใหญ่ฐานเตี้ยก็เป็นเสมือนพระพุทธเจ้าผู้องอาจอยู่ในซุ้มเรือนแก้วในช่วงที่หมู่มารมาผจญซึ่งได้รับอิทธิพลศิลปะมาจากพระพุทธชินราชเมืองพิษณุโลกผสมกับงานของช่างจีนโบราณค่ะส่วนขุนแผนพิมพ์เล็กแขนอ่อนจากรูปก็จะเห็นอย่างเด่นชัดว่าพระกรพระหัตถ์นั้นชี้ลงดินเป็นปางศิลปะหนึ่งในการผจญหมู่มารเช่นกันค่ะซึ่งทุกท่านจะเชื่อกันแบบไหนนั้นก็แล้วแต่บุคคลเลยค่ะแอดมินก็วิเคราะห์ในภาพรวมผนวกกับตำนานประวัติศาสตร์ซึ่งก็ตีความมาได้ประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าโดยส่วนตัวแอดมินแล้วเนี่ยนะคะเชื่อทุกแบบค่ะเพราะแอดมินคิดว่าขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลหรือพระยอดขุนพลเคลือบเป็นพระเครื่องที่มีเรื่องราวความเป็นมาที่สุดยอดมากและเป็นพุทธศิลป์ที่ล้ำค่าของไทยจากสมัยโบราณค่ะปัจจุบันจากที่แอดมินไปส่องดูในที่ต่างๆขุนแผนเคลือบมีหลากหลายสีรวมๆแล้วตอนนี้มีชุดสีหลักอยู่7สีและนอกนั้นก็จะมีความอ่อนความเข้มต่างกันและสีเคลือบที่เข้ารวมกับองค์พระก็มากน้อยต่างกันไปด้วยค่ะขุนแผนเคลือบจึงเป็นพระที่มีเสน่ห์ดึงดูดต่อผู้เก็บสะสมทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากๆเพราะเป็นพระที่ระดับมหาราชกู้แผ่นดินมีบทบาทในการสร้างขึ้นทั้งยังเป็นศิลปะสูงค่าในแนวพุทธศิลป์ค่ะปัจจุบันราคาพระแท้เช่าซื้อกันสูงถึง10ล้านค่ะแต่ก็มีนะคะที่ราคายังจับต้องได้ซึ่งวันนี้เรื่องที่เรานำมาฝากก็มีทั้งประวัติศาสตร์ตำนานและบทวิเคราะห์รวมถึงข้อสันนิษฐานจากแอดมินขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ